ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันอังคารที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นางสาวนันทพินรักษัตริย์ เจ้าพนักงานสถิติชำนาญงาน ร่วมการฝึกอบรม หลักสูตร การพัฒนาศักยภาพเพื่อสร้างความเป็นมืออาชีพ ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลของจังหวัด ในรูปแบบผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างศักยภาพพัฒนาความรู้ทักษะ และสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับนักทรัพยากรบุคคล ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ณ สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ และในเวลา 9 นาฬิกานางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นางสาวละเอียดปานทอง นักวิชาการสถิติชำนาญการ ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ ร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ PMQA จังหวัดสุรินทร์ ณ ห้องประชุมประคำสวยชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ จากนั้นนางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับคณะกรรมการตรวจประเมินและตัดสินตามโครงการตำบลหมู่บ้านมั่นคงยั่งยืนแบบบูรณาการ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ภายใต้บริบท 5D จังหวัดสุรินทร์ จำนวน 5 หมวด 50 ตัวชี้วัดกลุ่มที่ 3 ในพื้นที่ 6 อำเภอ คือ อำเภอรัตนบุรี อำเภอโนนนารายณ์ อำเภอจอมพระ อำเภอท่าตูม อำเภอสนม และอำเภอชุมพลบุรี โดยในเวลา 9 นาฬิกาลงพื้นที่ณบ้านตากวนน้อย หมู่ที่ 7 ตำบลรุ้งระวี อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ จากนั้นเวลา 13:30 น.ลงพื้นที่ณบ้านซองแมว หมู่ที่ 7 ตำบลบัวโคก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายวสันต์ชิงชนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในการตรวจประเมินในครั้งนี้